คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จัดงาน คิกออฟ 7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้ โดยได้เชิญหน่วยงานทุกภาคส่วนมาร่วมรับฟังการชี้แจง เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับกฎระเบียบของการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ พร้อมทั้งขอความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการออกเสียงประชามติ การรณรงค์ประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนการออกเสียงประชามติไปยังประชาชน เพื่อกระตุ้นให้ผู้มีสิทธิ์เกิดความตื่นตัวและเห็นความสำคัญของการออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมมากขึ้น พร้อมกันนี้ยังได้มีการส่งมอบร่างรัฐธรรมนูญและสรุปสาระสำคัญให้แก่ผู้แทนจากหน่วยงานทุกหน่วยงานและปล่อยขบวนรถ6ล้อของไปรษณีย์ไทยที่บรรทุกร่างรัฐธรรมนูญ 100,000 ชุดแรกเพื่อนำไปส่งให้กับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ 500,000 ชุดและสภานิติบัญญัติแห่งชาติอีก 500,000 ชุดโดยกกต.คาดหวังว่าการเดินหน้าประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้จะทำให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงออกมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่า80%และมีบัตรเสียไม่เกิน3%
คณะกรรมการการเลือกตั้ง และพนักงานทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มีความพร้อมในการจัดให้มีการออกเสียงประชามติในทุกๆด้าน นับแต่การจัดพิมพ์แจกจ่ายร่างรัฐธรรมนูญ และเอกสารที่เกี่ยวข้อง เอกสารจำนวน 100,000 ชุด จะส่งถึงรัฐสภา เพื่อมอบให้แก่คณะกรรมการ ร่างรัฐธรรมนูญ และสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวเพลงรณรงค์การออกเสียงประชามติ 7 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงขับร้องโดยศิลปินที่มีชื่อเสียงโดยใช้สำเนียงท้องถิ่นของแต่ละภาคเป็นตัวแทนจาก 4 ภาคเนื้อหาของเพลงแบ่งออกเป็น 4 ตอนสะท้อนเอกลักษณ์ของทุกภาคอยู่ในเพลงเดียวเพื่อสื่อให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมและร่วมภาคภูมิใจในการจัดการออกเสียงประชามติในครั้งนี้ ทั้งนี้กกต.ยืนยันว่ามีความพร้อมในการออกเสียงประชามติในทุกด้านเพื่อให้การทำประชามติเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมโดยขอให้ประชาชนมาร่วมกันใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้พร้อมเน้นย้ำการทำงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานกกต.ทั่วประเทศต้องทำงานอย่างสุจริตเที่ยงธรรมและเป็นกลางเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงให้ได้มากที่สุด
คณะกรรมการการเลือกตั้งมีความพร้อมและมุ่งมั่นในการควบคุมและดำเนินการจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ให้เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม ขอให้ผู้มีสิทธิออกเสียงทุกท่าน ศึกษาทำความเข้าใจร่างรัฐธรรมนูญ และประเด็นเพิ่มเติมให้ครอบคลุมในทุกมิติ เตรียมตัวให้พร้อมอย่ายอมให้ใครชี้นำวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้อนาคตของประเทศอยู่ในมือท่าน
ในส่วนของร่างรัฐธรรมนูญอีก 900,000 ชุด จะทยอยจัดส่งไปยังภาคส่วนราชการในจังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และสถานศึกษาในระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ โดยแบ่งออกเป็น 3 ล็อต ซึ่งจะจัดพิมพ์และจัดส่งทุกจังหวัดครบ 1 ล้านชุด ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ ส่วนบุ๊กเลตจะจัดพิมพ์และจัดส่งให้เสร็จภายในวันที่ 16 กรกฎาคม 2559